ถ้าขัดใจบักพลปั๊บ ก็ต้องมีอันเป็นไปเพราะเรารู้แล้วว่ามันคือเรื่องผลประโยชน์
ปิดชั่วคราวแล้วอาจจะสร้างความ
ความสงสาร
สงสารเห็นใจคนก็อาจจะรีบมาซื้อของหรือบริจาคอะไรก็เป็นไปได้ไหม
เออเธอรู้ไหมว่าบรรดา เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ของเขาเขาแบ่งกันเป็นสองฝักสองฝ่ายเมื่อกี้เห็นเธอบอกว่าถ้าไม่พอใจใครก็จัดหน่อยแสดงว่าเขาก็ต้องมีริ้วล้อของเขาขวามือซ้ายมือ
จานเป็นแบบนี้ไอ้
วงแหวนวงแหวน
ค่ะ
ไอ้ยูทูบเขาเนี่ย
วงในวงนอก
ค่ะ
เริ่มทีแรกอ่ะไม่มีแม้สักช่องนะ
อืม
ตอนที่ผมเข้าไปนะอาจารย์
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่มีแต่พอไปเริ่มรอบสองเนี่ยเริ่มมีแล้วไอ้ YouTube เขาเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถบอกเฮ้ยอย่างช่องไอ้จิมมี่เรื่องจริงเนี่ยไอ้นี่มันอยู่มานานแล้ว
อืม
บอกเฮ้ยทำอันนี้ครับครับแต่ตอนนี้เราไปเตือนมันดิไม่ได้
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเอาง่ายนะครับผมไปมุกดาหารยังติดรถผมไปเลยแล้วรถยางรั่วผมยังฟักตัง ปะยาให้มันด้วยนะไอ้พวก YouTube บางช่องอ่ะ
อืม
แต่น่าสงสารบางช่อง
อืม
ที่จงรักภักดีช่องอ๋ออ๋อที่ว่าที่ไปขัดขวางช่วงแรกอ่ะ
อืม อืม
สุดท้ายก็โดนในประเทศออกไป
อืม
ซึ่งบางช่องจงรักภักดีกับเขามากแต่ถ้าขัดใจบักพลปั๊บ ก็ต้องมีอันเป็นไปเพราะเรารู้แล้วว่ามันคือเรื่องผลประโยชน์
ฉันเห็นลุงพลออกมาพูดอะค่ะว่าคนบางคนที่เป็นพวกยูทูบเบอร์บางช่องเป็นพวกเปรตมันแปลว่าอะไรอะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้มันเหมือนว่าพอเขาดูไลฟ์ปั๊บแล้วก็มี เอฟ ซี อ่ะเข้าไปต่อว่าเขาต่อว่าพวกนั้น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มี YouTube บางช่องที่เขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่บักพลทำพอเล่นคลิปไลฟ์แรงปั๊บ
ค่ะ
เขาก็ว่าไง
ค่ะ
แต่บางช่องบางช่องเลยอาจารย์
ครับอืม
เช่นบักพลเนี่ยเคยว่าบักพลบักพลจะแจ้งความ
อืม
แจ้งเลยพอแจ้งปั๊บอยากไม่ให้มีคดีเหรอ ก็มาอยู่ฝั่งบักพลเสีย
อืม
นี่คือวิธีการเขา
อื ม วันนี้จะผุดเรื่องไม่ดีไม่งามของลุงพลโผล่มาอีกไหมคะวงมันเริ่มแตกแล้วนะ
ผมว่าหญ้าหน้าหนาวมันไม่แตก มันอาจจะค่อยๆขาดใจตายไป
อืม
ไอ้พวก เอฟ ซี เขาเนี่ย นะแต่ว่าถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี คนไหนมันอยู่เป็นก็คงจะต้องปลูกหญ้าไว้กินเองอะครับ
ส่วนเขาจะอุทธรณ์ต่อหรือไม่จะทำได้หรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่ต้องดูกันต่อใช่ไหมคะ
ครับแต่ก็ต้องไปสู้กันที่ศาลนะครับไม่ใช่มาสู้กันทางมือถือแล้วก็ทางทีวีนะ
อ๋อ
ครับ
ปิวไปแล้วนะคะช่องของเขา
เอาปิวเอาเอาปิวไปแล้วนะ
อะไรต่อมีอะไรก็แทบจะไม่เหลือแล้วก็
ไม่บางทีมันอาจจะไม่ปิวนะบางทีก็ปิดชั่วคราวก็ได้นะ
ผมเชื่ออาจารย์
อ่า
อ๋อเหรออาจจะปิดชั่วคราว
ปิดชั่วคราวแล้วอาจจะสร้างความ
ความสงสาร
สงสารเห็นใจคนก็อาจจะรีบมาซื้อของหรือบริจาคอะไรก็เป็นไปได้ไหมเพราะมีหลายคนก็ทำแบบนี้นะ